เคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงชอบนอนบนเสื้อผ้าของเรา จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เพราะเสื้อนุ่มหรืออบอุ่น แต่คือสัญญาณแห่งความรักต่างหาก แมวใช้กลิ่นเป็นภาษาหลักในการสื่อสาร และเสื้อผ้าของเราก็เต็มไปด้วยกลิ่นที่คุ้นเคยของเจ้าของ กลิ่นเหล่านี้ทำให้แมวรู้สึกปลอดภัย ราวกับว่าได้อยู่ใกล้เราแม้ในเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน งานวิจัยด้านพฤติกรรมสัตว์ยังเผยว่ามากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของแมวที่มีความผูกพันกับเจ้าของ มักจะเลือกนอนบนเสื้อผ้าหรือของใช้ส่วนตัวที่มีกลิ่นของเจ้านาย การนอนบนเสื้อผ้ายังช่วยให้แมวคลายความเครียด และรู้สึกอบอุ่นใจ เหมือนกับที่มนุษย์กอดผ้าห่มผืนโปรด ครั้งหน้าถ้าเห็นแมวนอนกอดเสื้อผ้าของคุณ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ แต่จงยิ้มไว้ เพราะมันคือวิธีที่เจ้าเหมียวกำลังบอกคุณว่า ฉันรักเธอที่สุด กดติดตามไว้แล้วมาเปิดโลกแมวไปด้วยกันค่ะ